สวัสดีครับ วันนี้10ล้อก็มาส่งรถแมคโครเรานะครับ บิดบ่บิดไปบิดย่างบิดเอาก็ได้ดอกว่าไม่ยังดอก ได้อยู่ น้ำก็คือบ่ใส่ไปเทิงน่ะใส่นั่นไปเชียง เปิดฝานั่นขึ้นน่ะใส่น่ะ ขับรถแล้วจอดกินเบียร์มาได้ เดี๋ยวเลี้ยงดอก เอาดอกผู้เฒ่า นั่นแหละ ข้างไว้ซื้อนั่นแหละว่ายังดอก ปิดไว้นะมันจะหักเลยนะ ปิดลงไว้ รถเบิ้งรถเนี่ยนะพ่อเนี่ย เบิ้งรถเนี่ย เบิ้งรถพุ่นน่ะ ลงนี่รถแล้ว โอ้ยตั้งแต่รถเกี่ยวเขายังยางพาว่าเป็นหยังดอก ตั้งแต่มันโค่นไว้เขายังยางขุดอยู่แถวนี้อยู่ อะไรเขาท่าวะ โรเบียดเขาท่าวะ โรเบียดเขาท่าวะคอย จังไหนเดี๋ยวเขาบ้านเขาจอดไว้หันสัน เอาเขาไปโหลดบ่นั่นดอกเอาซื้อมานั่นเนาะ บ่มันซื้อไม่เนาะกันซื้อไม่นั่นอยู่แม่นบ่ เจ้าไปแต่งดอกไม้ครับนั่นมาบอกเอาเด้อ ไม่ได้บอกมาแต่พุ่นเด้อ
ให้กูเบียนน่ะเว้า ให้กูเบียนน่ะเว้า
บ่นั่นดอกก็จังค่อยเว้าเขาไปบ้านเขาบ้านยังมาฮอดบ้านแล้วเขาบ้านรถตัว เขาไปไหนเขาไปเก็บเห็ดติ แม่กับลูกไผ่อะ
เอารถไปจอดไว้ไส
รถอีหยัง
ไปกลับ
ก็จอดไว้น้ำบ้านเขาเจ้านี่เด้บ้าน เอารถเขาเจ้าไป บ่ได้เติมน้ำมันไปยากกันมันเติมน้ำมันไปขอยเว้าพื้นรถถ่ายอยู่พุ่นก็มี เว้าพื้นรถตีเป้าน่ะหลาย เบิ่งเนาะพื้นมันยังอันนี้อยู่เนาะเจ้าเหลียวเบิ่งพุ่นน่ะ พื้นเขายังใส่เหมือนเลยเนี่ยพื้นว่า ตุ้มหมู่เนี่ย เบิ่งสีเฟียม สีเฟียมยังบ่หลอกเบิ่งอันนี้ก็ซ่องหล่อน้ำยังบ่กระดกเห็นบ่ หล่อน้ำมันยังหนาอยู่ นี่เหลียวเบิ่งสิเนี่ยเห็นบ่ นี่มันยังหนาอยู่มันยังบ่ได้ขึ้นสีสนิมเห็นบ่เนี่ยอันนี้เขาว่าอันคันอยู่นั่นมันปาดสิปาดเปลี่ยนนี่เด้
เปลี่ยนเทียม
เอาโซ่อีกเส้นหนึงเด้สีเขียง
เดี๋ยวเก็บนี้
เดี๋ยวจะวิ่งไปวิ่งยังไม่ได้หมด
บ่